สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องที่ แฟนคลับดิฉันเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หนิงเป็นโค้ชให้นะคะ พูดเรื่องของคนใกล้ตัวนี่แหละมันสนุกกว่านะคะ มันทำให้เราได้แชร์ความรู้สึกและทำให้หนิงได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ได้เอามาเล่าละเอียดมากขึ้นนะคะสำหรับน้องคนนี้นะคะ เป็นรุ่นน้องหนิงเลยนะคะ อายุ 35 ปีค่ะ งามมากจ้างามนะคะ แต่นางแต่งงานกับคุณลุงอายุ 60 ค่ะ ห่างกันอยู่เด้อห่างกันจักปีค่ะ 35 กับ 60 เด้อเลิศนะจ๊ะ แล้วก็นะคะหลังจากที่คบหาดูใจกันมาได้ปีกว่าๆนะคะ แล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่อเมริกานะคะ ความสุขขนาดไหนล่ะคุณหนิงมีปัญหาไหม ที่ถามกันนะคะ มีปัญหาไหมสำหรับคนอายุน้อย นี่แหละหนิงก็เลยเอามายกตัวอย่างให้ดูนะคะสำหรับคนที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องว่าถ้าเราเจอเราอายุน้อย แล้วเราไปเจอหนุ่มอายุเยอะเนี่ย มันจะมีปัญหาไหมมันจะทำได้ไหมมันจะอยู่ยังไง มันจะมีความสุขไหมมันจะอะไรยังไง วันนี้นะคะ หนิงจะเอาคนที่หนิงรู้จักนี่แหละ คนที่หนิงเป็นโค้ชให้นี่แหละเอามาเล่าให้ฟังเอามาตอบคำถามด้วยนะคะ แต่อย่างที่หนิงบอกออกตัวก่อนนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน นะ อันนี้ทำความเข้าใจกันนะคะ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ตัวคุณแล้วก็ตัวผู้ชายที่คนคุยด้วยนะคะ แต่รุ่นนี้แต่คู่นี้ไม่ใช่รุ่นนี้ แต่คู่นี้จะเป็นคู่ที่น่ารักค่ะ เป็นคู่ที่แบบมีความสุขด้วย สไตล์แต่ละของเขาสองคนนะคะ มีความสุขกันหนิงเอาดีๆนะ หนิงไม่ได้พูดว่าทั่วไปนะ หนิงพูดของคนนี้คู่นี้เท่านั้นนะคะ บางคนอาจจะบอกว่า โอ๊ยคุณหนิงเนี่ยฉันก็มีอายุห่างกันแบบนี้นะทะเลาะกันทุกวันติดกันทุกวันอันนั้นเป็นเรื่องของคุณชีวิตคุณนะคะ แต่คนนี้คู่นี้นะคะ เป็นคู่ที่น่ารักมาก เป็นคู่ที่แบบว่าเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันแม้อายุจะห่างกัน แต่ก็ยังเป็นคู่ที่เข้าใจกันยังไงอะหลังจากที่ย้ายมาอยู่ที่อเมริกาแล้วนะคะ น้องก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบว่า ไม่ค่อยยุ่งกับคนทั่วไปสักเท่าไหร่นะคะ ก็บอกคุยกับสามีว่า อยากจะทำงาน เพราะฉันยังอายุยังเยอะอยู่ อายุยังน้อย ฉันอายุไม่เยอะ ฉันอายุยังน้อย ฉันอยากจะทำงานนะ จะทำยังไงนะคะ สามีก็บอกว่าจริงๆน่ะไม่อยากจะให้ไปทำงานเลย อยากจะให้อยู่ด้วยนะคะ นางก็เลยบอกว่า จริงๆก็อยากจะอยู่แหละ แต่พูดถึงความ จริงๆแล้วความเป็นจริงกับชีวิตแล้วนะคะ ควรจะมีงานทำมากกว่า ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นฉันไม่ได้แช่งเธอนะ แต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันก็อยากจะอยู่ได้ด้วยตัวฉันเอง อยากจะอยู่ที่อเมริกาด้วยตัวฉันเองนะคะ ก็ ให้ฉันไปเรียนเถอะนะคะ นางก็เอาคำพูดที่หนิงนี่แหละ บอกที่หนิงสอนนี่แหละเอาไปใช้นะคะ นางก็เลยได้ไปเรียนหนังสือ คุณลุงก็รู้ว่านะคะ น้องยังภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็เลยส่งน้องไปเรียนหนังสือนะคะ ส่งน้องไปเรียนหนังสือตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่นะคะ ยังไม่จบ ซึ่งจุดหมายปลายทางของน้องที่จะทำนะคะ ก็ ยังไม่ต้องคิด น้องบอกว่าหนูให้หนูเรียนภาษาอังกฤษจบก่อนกับพี่หนิง เดี๋ยวหนูจะคิดและหนูจะถามอีกทีนึงว่าหนูควรจะไปทางไหนดีนะ ก็อ่ะรอต่อหลังจากนั้นนะคะ แล้วช่วงการเป็นอยู่ล่ะคะช่วงการเป็นอยู่คือมันยังไงนะคะ ช่วงการเป็นอยู่ก็ เข้าใจน้องบอกว่าเข้าใจกัน เวลาคุณลุงบอกอะไรเนี่ยน้องก็จะฟังนะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าฟังทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็ฟังในสิ่งที่ควรจะฟังดูแล้วถ้ามันมีการขัดแย้งกันบ้าง มันก็ต้องมีเรื่องแหละเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่แบบว่าไม่เห็นความเห็นไม่ตรงกันก็เรื่องปกติเนาะ ก็จะเอามาพูดกันว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วก็เวลาแต่คุณลุงน่ารัก เวลาเห็นน้องเหนื่อย เวลาไปเรียนหนังสือกลับมาน้องเหนื่อยเงี้ยคุณลุงก็จะพาไปเดินเล่นบ้างนะคะ วันเสาร์ที่ก็จะพาไปช้อปปิ้งบ้าง คุณน้องบอกน่ารักหนิงก็บอกว่าอุ้ยตายชีวิตเธอเลิศนะคุณน้อง เลิศมาก เลิศนาง เลิศเลอ perfect นะคะ แต่เรื่องความคิดเห็นด้วยตัวของน้องนะคะ เวลาที่น้องไปเรียนแล้วน้องกลับมาเนี่ยน้องก็จะให้ความสุขนะคะ ก็คือเข้าอกเข้าใจ ทำอาหารให้กินนะคะ คุยกันพูดคุยกันโน่นนี่นั่นพากันเป็นออกงานไปซื้อของไปเขาเรียกอะไร เที่ยวนอกโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็จะไปของเขาปกตินะคะ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้นะคะ มันเป็นการที่คนสองคนอยู่ด้วยกันนะ มันไม่ได้หมายความว่า ถ้าอายุมากแล้วจะเป็นแบบนี้ ถ้าได้อายุคนอายุมากแล้วได้เมียอายุน้อยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ซึ่งไม่สบายบางคนอาจจะบอกว่า ความคิดเห็นไม่ตรงกัน เพราะ อายุ30 กว่าๆเนี่ยก็ยังอยากจะเที่ยวอยากจะเล่นอยู่ อยากจะกินอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคนเที่ยวคนกินคนเล่นก็อาจจะเป็นแบบนั้นแต่น้องคนนี้เขาไม่ได้กินเขาไม่กินเหล้าเขาไม่สูบบุหรี่แล้วเขาก็ไม่เที่ยวนะคะก็เลยอยู่กับคุณลุงได้ คุณลุงก็ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วก็ไม่เที่ยวก็เลยอยู่ด้วยกันได้นะคะ อาจจะมีแบบไปบ้างนั่งดิ้งดังบ้างนะคะ แก้วสองแก้วจอกสองจอกก็กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือไปกินร้านอาหารกันปกติเงี้ยก็กลับมาด้วยกันปกติแบบนี้ก็ น้องก็แบบนี้แล้วน้องเป็นคนใช้จ่ายไม่สุรุ่ยสุร่ายด้วยนะคะ ถ้าจะเอาอะไรเนี่ยน้องจะบอกคุณลุงก่อนว่าฉันอยากจะได้เสื้อตัวนี้นะ ถ้ามันแพงมากน้องก็จะไม่เอานะคะ ของอะไรที่แล้วแต่น้องจะไม่เอาไม่แบบว่า เวอร์วังอลังการจะไม่ขอเกินในสิ่งที่แบบว่ามันควรมันเกินไปอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่า คุณลุงเคยตกลงกันว่าจะไม่เคยคือจะความจริงนะคะว่าคุณลุงตกลงว่าจะให้เงินทางบ้านของน้องนะคะ ก็เขาก็ให้จำนวนนั้นแล้วน้องก็ไม่เคยขอเพิ่ม ก็ได้จำนวนก็คือจำนวนนั้นให้จำนวนหนึ่งก็คือจำนวนนั้นไม่มีการขอเพิ่มนะคะ แล้วน้องเวลาน้องมาอยู่เนี่ยเห็นคุณลุงให้เงินกับครอบครัวและให้ลูกของน้องแล้วเนี่ย น้องมาอยู่ด้วยนะคะ น้องยังมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยได้ไปไหน แค่ให้คุณลุงจ่ายค่าเรียน กินอะไรก็ได้ที่คุณลุงให้กิน ที่พากินพาอยู่อะไรเงี้ย คืออยู่ตะมุตะมิอ่ะอยู่เป็นอ่ะ ฉลาดหนิงบอกเลยน้องเนี่ยฉลาดตะมุตะมิเป็นนะคะ อยู่ให้เป็นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้แล้วเราจะมีความสุข ถึงเวลาที่เรามีงานมีการทำเองนะคะ ถึงเวลาที่เราแบบว่าสามารถหาเงินด้วยตัวเองได้เนี่ย อยากจะทำอะไรก็ทำซึ่ง สิ่งที่น้องทำมันคือสิ่งที่หนิงทำตั้งแต่ตอนที่หนิงมาใหม่ๆนะคะ ช่วงที่หนิงรองาน หนิงที่หนิงยังเรียนหนังสืออยู่หนิงยังไม่มีงานทำอย่างเงี้ยหนิงจะไม่ค่อยใช้อะไรที่แบบฟุ่มเฟือยทั้งที่เขาให้ทำบัตรเครดิตให้หนิงเลยสามีหนิงหนิงยังไม่ใช้เลยนะคะหนิงก็ยังแบบยังไม่เอารออดทนจนกว่าตัวเองทำงานและหาเงินได้ แล้วค่อยไปช้อปปิ้งค่อยไปทำในสิ่งที่เราอยากทำใช้เงินเราเราจะมีความสุขกว่านะคะ แล้วก็พอหลังจากที่เราได้เงินแล้วนะคะ หนิงก็แบ่งปันแบ่งเบานั่นแหละในสิ่งที่เราควรจะทำเราก็แบ่งเบาในไป เขาก็จะได้มีความสุขแล้วก็อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะคะ และซึ่งน้องก็บอกว่าหนูจะทำแบบพี่หนิงนี่แหละ ชีวิตหนูจะได้มีความสุขบ้างนะคะ หนูไม่อยากจะแบบ เลิกแล้วเลิกอีกเป็นแล้วเป็นอีกแบบนี้ไม่อยากเป็นแล้วนะคะอยากจะมีความสุขแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยก็ หนิงก็เลยบอกน้องว่าการที่เราอยากจะมีความสุขเราต้องรู้จักให้บ้าง ไม่ใช่รอรับอย่างเดียวต้องรู้จักให้นะคะ นี่คือสิ่งที่น้องได้ทำและมีความสุข เรื่องของการกินอยู่การเที่ยวนะคะ ดิ้งดังเกินไปมันก็ทำให้ชีวิตเราพังได้นะคะ คนที่ ไม่ดื่มไม่กินนะคะ อยู่ให้เป็นอยู่ตะมุตะมิทำให้เขารักเรานะคะ เขาก็จะมีความสุขชีวิตก็จะมีความสุขต่อไปนะคะ อยากจะฝากไว้ตรงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้หนิงด้วย อย่าลืมกดแชร์วิดีโอให้หนิงด้วยนะคะ ครั้งหน้าเดี๋ยวมีเรื่องอะไรดีๆจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ